สวัสดีครับผมร้าน ANC นะครับวันนี้มีโชว์ว่างครับผมตัวนี้ใหญ่มากครับผมขนาดเจ็ดสิบเซนนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็มีปลานอกครับผมนำเข้ามาในนี้ครับผมก็จะมีอ่า ไซส์ขนาดอยู่ตั้งแต่อ่าสี่สิบห้าเซนนะครับผมไปถึงเจ็ดสิบเซนนะครับผมก็มีใบ cer และไม่มีใบ cer นะครับผมเข้าใหม่ที่ร้าน ANC ปลาคาร์ฟนะครับผม ประมาณที่บอกนะครับผมก็สนใจก็ลองทักเข้ามานะครับผม